สวัสดีตอนเย็นครับ เหล่-ท่อ ชาเล้นจ์วันที่ 23
影分身の術。
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นไอ้นี่กัน ของเล่นใหม่ ไปเจอกันเปลี่ยนชุดก่อน
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีธุระไปข้างนอกนะครับ อาจจะไม่ได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวผมขับรถก่อน
ตื่นสายเหมือนเดิม ทำงานนั่นแหละ วันนี้ที่ 23 แล้วอีก 7 วัน จะจบ challenge แล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะ คิดถึง moment ล้างรถ ไปล้างรถกัน ไปล้างรถ ไป ต้องถ่ายดูไหม เดี๋ยวถ่ายดูแล้วกัน
วันนี้เปื่อยมากเลย ไม่มีอะไรทำเลยครับ แต่สิ่งที่เราจะทำวันนี้กัน ก็คือ กิน ข้าวเที่ยง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ อันนี้มันพูดไว้เฉย เกริ่นไปแล้ว บ๊ายบาย
นี่ครับเป็นชุดเสร็จแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ challenge แล้วก็คือตอนแรกกะว่าจะจบแค่สิ้นเดือนมกราแต่ว่าทีเนี้ยพอจบสิ้นเดือนใช่ไหมมันก็ไม่ครบตอนเป็น30ตอนเนี่ยผมก็เลยขอต่อเวลาให้มันครบ30ตอนมันจะได้ลงจบไปเลย30ตอนคนจะได้ดูยาวๆไปเลย น่าจะจบ challenge นี้น่าจะจบประมาณช่วงเดือนกุมภากลางเดือนกุมภานะถ่ายเสร็จแต่ไม่รู้จะตัดเสร็จ on เสร็จเมื่อไหร่น่าจะปลายเดือนกุมภามั้งไม่รู้ ประมาณที่10มั้งก็ไม่มีอะไรวันนี้มาเล่นอันนี้กันไอเนี่ยที่มันล็อกกิ้งกิ้งเงี้ย ทีเนี้ยมันก็ต้องใช้หัวเข่าใช่ไหมเวลาจะเล่นมันก็ได้ใช้หัวเข่ายันพื้น ยันพื้นนี้นั่นคือหัวเข่ายันพื้นแล้วก็แขนนั่นแหละ
เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่กินทุกวันเลย
น่าจะทำได้ไม่เยอะเพราะว่าเจ็บเข่ามากแล้วก็เจ็บท้องด้วย <laughs> เจ็บหน้าท้องมาก เมื่อวานเพิ่งลองเล่นครั้งแรกไงวันนี้ก็โคตรปวดแล้วเดี๋ยวไป ดูกันแล้วกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอะ
450 เรียบร้อย จน
ไม่เหนื่อยหรอกแต่มันเจ็บ มันโดนจัดๆอะ
มาตายที่หัตถิบังกันได้ ทุกโลก
ต้องทำตัวนี้ตัวนี้ปึ๊บ
แตก ไปกินกันก่อนนะจ้า
ที่ผมบอกว่าจะพาไปดูว่าผมกินข้าวอะไรใช่ไหม ผมขี้เกียจแล้วอะเจอกันครับ บ๊ายบาย
วิธีที่ถูกต้องคือเราต้องไม่หลังแบบว่าอย่างนี้ เราต้องไม่หลังแบบอย่างนี้อย่างนี้ เข้าใจเปล่า ต้องแบบ คือ ต้องทำตัวให้ถูกอ่ะเราจะแบะตัวอย่างนี้ไม่ได้แต่ตัวอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องเก่งขึ้นมาฮึบอย่างนี้ ทำอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ฮึบ แล้วค่อยเริ่ม เจ็บ <laughs> ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้วเจ็บ
อืม ปวดร้อย
โอเคครับ ก็หมดวันไปแล้วของผม ขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe ด้วย ขอบคุณมากจริง ถ้าไม่มีทุกคน ก็ไม่มีทุกคน ขอบคุณครับ รักทุกคนนะครับ
เรียบร้อยครับผมรถล้างเสร็จเรียบร้อย เงางามกริบ very good แต่เจ็บ 450 ครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันจ้ะ EP หน้า เหล่ท่อ challenge เย้ไปเร็ว หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว จบคลิปแล้วเนี่ย จบแล้ว
Hot cup of cocoa on a cold winter's day.